อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วโอ้ยกินง่ามแห้งไว้ตัวนี้ ไม่แล้วครับหนึ่งแต้มยับมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับ อีกบ่
<laughs>
โอ้คนหมานตัวเนี่ยแต่ผู้เดียวตัวนี้
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยจ้า
มันได้เดี๋ยวผมมีทางหัว จึ๊บเอาละครับ
มามะ
อุ้ยขั้นกวงเลย
บ่โกงมา
บ่ โอ้ตัวงามอยู่จำอยู่ก็ได้ จึ๊บ อยู่ไกลๆผมตัวนี้
พูนแล้วป่า
คุณแล้วตัวปลางามเติบอุ้ยตัวงามแล้วเดี๋ยวโซ่แต้มแล้ว
พูนแล้วตัวป่า ชุบ มาแล้วจ้า
อ้าว ใส่สวยอยู่ครับ ปึ๊บนี่เอาสิเมื่อยังมีอยู่ครับนี่
มา
อีกหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเอ้าใส่งามพร้อมบานนี้บ่บานนี้
มา
มาครับมาครับชึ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 บ
โอ้คืออยู่ไกลเด้ป่า
เอ้า
ห่วยห่วยห่วย
หนึ่งแต้มครับก่อนกลับ สุดยอดครับสุดยอด
ของแท้ตัวนี้